ทนายแก๊ป
ครับ
ผมมีเรื่องสงสัย ในกรณีที่เรารับจ้างเปิดบัญชี ให้บุคคลอื่น แล้วส่งมอบสมุดบัญชีนั้นให้เขาไป และเขาไปกระทำความผิดฐานฉ้อโกงบุคคลอื่น โดยใช้บัญชีของเรา เราจะมีความผิดตามกฎหมายไหมครับ
ครับแน่นอนว่าต้องมีความผิดอยู่แล้วครับ เพราะว่าบัญชีธนาคารเนี่ยถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของเรานะครับ เราจะไปให้คนอื่นเนี่ยมันผิดปกติวิสัยอยู่แล้วเนาะฉะนั้นถ้าคนที่นำบัญชีเราไปใช้เนี่ยเขาเอาไปใช้ในการกระทำความผิดนะครับ เราอาจจะโดนนะครับ ข้อหานะครับสนับสนุนนะครับ ให้ผู้กระทำผิดนะครับ โดยการฉ้อโกงประชาชนก็ได้นะครับ อย่างเนี้ยก็ต้องระวังเนาะอันนี้อย่าเสี่ยงดีกว่าครับผม ครับถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามใต้คอมเมนต์ได้ครับ